มาแล้วนะครับสถิติของสลากดิจิทัลที่มีการจำหน่ายผ่านแอปเป๋าตังตลอดปี 2566 ที่ผ่านมาตั้งแต่งวดวันที่ 17 มกราคม 66 จนถึงงวดสุดท้ายของปีคือ 30 ธันวาคม 66 นะครับมีการจำหน่ายไปทั้งสิ้น 37,310 ล้านบาทครับและมีผู้ใช้งาน 20 ล้านครั้งต่อเดือนจำนวนสลากที่ถูกรางวัลอยู่ที่ 6,500,000 ใบและที่สำคัญก็คือคนที่ถูกรางวัลที่ 1 ในสลากดิจิทัลแอปเป๋าตังอยู่ที่ 199 คนนะครับมีเพื่อนผมท่านไหนบ้างไหมเป็น1ใน 199 คนนี้ขอแสดงความยินดีด้วยส่วนจังหวัดที่มีคนถูกรางวัลสูงสุด 3 อันดับแรกแน่นอนครับกรุงเทพมหานครเพราะว่าคนซื้อเยอะตามด้วยนนทบุรีสมุทรปราการนะครับและเลขท้าย 2 ตัวที่ออกซ้ำบ่อยที่สุดคือ 91 กับ 99 อีกหนึ่งข้อมูลสำคัญครับคนที่ถูกรางวัลที่ 1 มากที่สุดถูกมากถึง 22 ใบ